ไหนมีใครรู้ไหมคะ เด็กดีต้องมีหน้าที่ยังไงบ้าง
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา
เราได้ดูโทรทัศน์ ได้อ่านหนังสือพิมพ์บ้างคนโทรมาศัพท์มาบอก ว่าเขาว่าอย่างนั้นก็ว่าอย่างนี้ ตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ ปักใจเชื่อ 100% ว่าทางวัดจะกล้าพูดขนาดนี้เฉลอ ทางพระจะกล้าเกินที่จะไปลบหลู่ครูบาอาจารย์คนอื่นขนาดนี้ อามาก็ต้องบอกว่าถ้ามันเป็นจริงอย่างนั้น ก็แย่แต่ตอนหลังนี้ก็ให้คนสืบดู หาดูที่ว่าคำพูดนี้อย่างเหมือนอย่างที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อจำ หรืออาจารย์หลวงพ่ออื่นๆที่พูดเนี่ย พอมีหลวงพ่อหลายๆท่านก็ออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่บางท่านเนี่ย มีเทป แต่บางท่านยังไม่มี อย่างหลวงพ่อพุทธทาสกับหลวงปู่มั่นไม่มี ยังหาที่มาที่ไปไม่ได้แต่ก็มี คนที่เขาอยู่ในวงการที่จะปกป้องคุ้มครองพุทธศาสนาเนี่ย พูด ถ้าเรื่องนี้ยังไม่จริงเราก็ต้องขอ เว้นไว้ก่อน ยังไม่ออกความเห็นอะไรเพราะออกไปแล้วเดี๋ยวถ้าไม่จริงเราก็จะกลายเป็นคนที่ ขออภัยตอนนี้เราไม่อยากให้ภาพพจน์คุณถามเราให้ดีหน่อยนะอย่าให้ภาพพจน์เราเนี่ยถูกมองว่าเห็นเขาล้มแล้วซ้ำ เพราะว่า ประเทศชาติตอนนี้มันควรจะประคองกัน ศาสนาควรจะเป็นสหกรณ์กันเพื่อจะขนในวิกฤตต่างๆเนี้ยออกไปให้พ้นได้เหลือความสุขสงบเย็นให้กับประเทศชาติต่อไป เพราะนั้นเรื่องนี้ ยังไม่ถึงกับปรี๊ดแตกว่า ใครมาว่าครูบาอาจารย์เรา แต่มาว่าไม่น่าจะจริงนะ ถ้าจริงนะฮือนะเนี่ยวงแตกเลยนะเพราะลูกศิษย์หลวงพ่อพุทธทาสกับลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเนี่ยไม่ใช่น้อย น่าจะต้องคอยดูความจริง ใครมีหลักฐาน ขอให้เอามาพูดกันให้ชัดจะอย่าไปกล่าวลอยๆโอ้ยก็ต้องเห็นใจอ่ะคนเราถูกมาลุมมาตุ้มตัวรอบด้าน ถ้าไม่มีคำว่าตัดไม้ข่มนามปรามคน ข่มเหง อะไรทำนองเนี้ยเขาก็ต้องแตะเบรกไว้บ้าง จะให้ลบหลู่ย่ำยีครั้งเดียว ก็ไม่ได้ ก็ทำให้คนเกรงเหมือนกันว่าอ่ะนี่ก็เอานะ แต่อาตมาก็ว่า ท่านคงไม่ ทำไปถึงขั้นหนักหาให้งานเข้าวัดมากหรอกเพราะว่าอาจารย์ต่างๆที่โดนเข้าไปเนี่ย ก็ล้วนแต่อาจารย์ที่เคยมีบทบาททำเรื่องแกะรอยยันตระแกะอะไรต่ออะไรเงี้ยอย่างท่านอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นนักข่าวดังรุ่นเก่า อันนี้ก็รู้กันอยู่ ก็คงจะ ไม่น่าจะบานปลายมั้ง ตอนนี้ญาติโยมก็อย่าไปตกใจว่าของเราทำไมทะเลาะกันเหลือเกินรบกันเหลือเกินไปดูศาสนาอื่นสิ ศาสนาเดียวกันนิกายต่างกัน อย่างพี่น้องมุสลิมเขาก็มีปัญหาทุกข์ของเขาเหมือนกันชีอะกับซูนีระเบิดกันตายทีต้องไม่รู้กี่ศพ ของเราก็แค่ ธรรมกายกับวัดอะไรต่างๆที่แถวนครปฐมอะไรเงี้ยอาจจะมีคอนฟ lict กันบ้าง แต่เหอะสักพักหนึ่ง เดี๋ยวทุกคนก็จะ เบื่อหน่ายเหมือนตอนที่ผากระบวนเต็มถนนนะ ตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วทุกคนก็บอกไม่ไหว เบื่อ นั้นขอฝากพระคุณเจ้าก็อย่าทำให้โยมเบื่อและสอง โยมก็อย่าไปเป็นทุกข์แทนพระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์มากมายขอเล่านิทานซ้ำสักเรื่อง เลือกเคารพพระเนี่ยนะ อย่าเป็นทุกข์กับพระที่เราเคารพ ดีที่สุด มีพระสององค์เพื่อนกัน เป็นพระนิกายเซน อีกองค์หนึ่งพูดจาอ่อนหวานน่ารักเคารพโยมนับถือกันตุ้ม อีกองค์หนึ่งพูดจาโผงผาง ตรงไปตรงมา วันหนึ่งสมภารองค์ที่พูดจาอ่อนหวานญาติโยมเลื่อมใสเนี่ยมรณภาพ องค์ที่เป็นคนพูดโผงผางก็ไปงานศพ บนศาลาคนร้องไห้กันระงมบนศาลาเลย ปรากฏว่า องค์ที่โผงผางเนี่ยเป็นเพื่อนก็เดินเข้าไปที่หน้าโลงศพ ถือไม้เท้าไปด้วยแล้วก็ฟาดเปรี้ยง ไปที่โลงศพ แล้วบอกท่านบวชยังไง ตอนมีชีวิตอยู่ก็ทำให้ญาติโยมหลงไหลเคลิบเคลิ้ม ตอนตายก็ทำให้โยมร้องไห้ร้องห่มระทมตมทุกข์ เกิดมาบวชทำไม แม่ เราเป็นเพื่อนกันนะไม่นึกเลยว่าท่านจะทำให้คนทั้งร้องไห้และลุ่มหลงได้มากขนาดนี้ แล้วท่านก็เดินจากไป ปรากฏว่าบนศาลาที่ร้องกันระงมเงียบกริบ ไม่มีใครร้องเลย พระก็สวดต่อ โยมก็กลับไปด้วยความไม่ร้องไห้ไปตลอดทาง นั้นโยม พวกเราอย่าไปเป็นทุกข์ กับหลวงพ่อหลวงพ่ออะไรทั้งหลายเพราะท่านต้องเอาตัวรอดแน่ ท่านบำเพ็ญมาขนาดนั้นถ้าท่านไม่รอด เราจะไป อุ้มอะไรกัน ก็เอาแต่ว่า อันไหนช่วยได้ก็ช่วยช่วยแล้วยังไม่ต้องไม่เป็นทุกข์นะ ต้องถือหลักที่ว่าลบกันไปพลางฟ้านิพพานไปพลาง นะ อันนี้สำคัญที่สุดเป็นเทคนิคที่สำคัญลบกันไปพลางฟ้านิพพานไปพลาง คือ ลบอย่างสุขสงบเย็น อย่าลบกันแบบเผาผลาญเดือดพล่าน นั่นจะลบกันแบบพวกนรกเขาลบกัน เราเป็นพวก ชาวพุทธชาวสวรรค์แล้ว ชาวนิพพานเนี่ยเขารบกันต้องรบเย็นๆอย่ารบแบบดุเดือดเลือดพล่าน น้ำตานองหน้า อันนี้เป็นชาวพุทธที่เรียกว่าเสียหลัก ขอให้มีหลักว่า เราเอาศาสนาเป็นเสมือนพ่วงแพข้ามฝั่งไปแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องแบกแพให้หนักไปทำไม เราอาศัยครูบาอาจารย์ข้ามฝั่งฝั่งทุกข์แล้วเราก็ไม่ต้องแบก จนกระทั่งเราเป็นทุกข์ รู้จักปล่อยปล่อยว่างว่าง กำไขกำมัน ก็นั่นแหละอันดับแรกเลยต้องคุยกันพูดจาไกลเกลี่ยผ่อนโอนอ่อนผ่อนปลน รับน้ำหนัก แล้วก็แบ่งปันข้อเฉลี่ยใครได้ใครเสียให้มันลงตัว ไอ้เจรจาเนี่ยเป็นอันดับแรก แล้วอันดับสองก็จะว่าจะเล่นบีบคั้นแบบกลยุทธ์ แต่มาเคยคุยกับผู้ใหญ่ตำรวจผู้ใหญ่คนหนึ่งแกติดคุกหลายปี บอกแกสมัยปราบคอมมิวนิสต์เนี่ยนะ หนึ่ง อ่อนวอนคิงวอนขอมาไม่มา แกก็เล่นแผนสองโปรยฝนเหลือง แล้วก็ปิดล้อมหมู่บ้านอะไรต่ออะไรเงี้ย อามาก็เคยได้เล่าเรื่องนี้พอไปพบไปคุยกับท่านมา บางทีหนังสือพิมพ์มาสัมภาษณ์ บางฉบับหลายฉบับเราก็มึนเหมือนกันบางทีเรื่องอารมณ์ไปคุยกันมาค้างๆเนี่ยมันก็มาหลุดไปว่าขั้นตอนมางี้นะงี้นะงี้นะแต่หนังสือพิมพ์บางฉบับก็ไปพาดเป้งพระพยอมแนะ ให้ปิดล้อมตัดเสบียง แยกว่ากันนะ อันนี้ไม่ใช่หรอก
แต่ว่าก็คือเรื่องสำคัญที่สุดคือการเจรจาน่าจะเป็น
ต้องเจรจามาอันดับหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ส่วนเกลี้ยกล่อมกันยังไงจะใช้ เขาเรียกอะไร เหมือนกับบีบคั้นบ้าง แต่อย่าให้มันถึงขั้น อีกฝ่ายหนึ่งต้องตายต้องเจ็บป่วยกันมากมาย
อืมครับ
ช้าไปนิดแต่ชีวิตปลอดภัย ดีกว่าเร็วไวแต่ตายกันเกลื่อน ไม่ไหว ถ้าภาพรวมเนี่ย อาตมาก็ว่าเขาต้องมีทั้งจุดดีและจุดเสียนะ ถ้าจุดที่อาตมารู้สึกอยากต่อต้านมากที่สุด และก็คงจะไม่ใช่ต่อต้านเฉพาะวัดธรรมกาย วัดอื่นก็เหมือนกันที่ออกวิทยุพูดว่าโยมโยมจงรีบทำบุญให้หมดตัวก่อนที่ตัวจะหมดบุญ แล้วถ้าเขาทำหมดตัวแล้วเขาจะ อยู่ยังไง จะหากินจะอยู่กันยังไงตอนนี้ถ้ามองกันในภาพรวมเนี่ย พระไตรปิฎกคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยมีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด บางทีเนี่ย อาตมาว่าวัดที่พูดตรงๆก็คือวัดไขบุญน่ะ จะต้องพูดในแนวพระโพธิสัตว์ จะต้องพูดในแนวพระเวสสันดร เพื่อจะ ดึงอารมณ์คนให้บริจาค แต่ลืมนึกไป ว่าพุทธเจ้าเคยเตือนนะ คนที่เขาศรัทธาอ่อนโยนเนี่ยอย่าไปเรียอะไรเขามากอย่าเรียอะไรเขาบ่อยเดี๋ยวเขาหมดตัว ตอนนี้การที่ไปจับ พระไตรปิฎกคำสอนตอนเบื้องต้นพระโพธิสัตว์พระเวสสันดร เป้าหมาย คนไทยไปถึงนั้นหมดเหรอ พระเวสสันดรต้องการเป็นพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ก็บำเพ็ญไปเพื่อหลุดพ้น ตอนนี้เรายังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารเนี่ย เราจะทำเกินประมาณตนไม่ได้เพราะมีคำสอนว่าจงทำบุญอย่าให้กระทบฐานะและโภคะแห่งตน ไอ้ทำหมดเนื้อหมดตัวด้วยใจสูงอย่างพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์คงไม่อุ้มงูเห่ามั้ง พอเห็นงูเห่าหนาว อย่างนั้นก็เรียกเป็นพระโพธิสัตว์แบบ ความรักเมตตาของอวิชชาพระโพธิสัตว์ก็มีปัญญา สามารถแยกแยะได้ อย่างไหนเป็นโทษแก่ตนแก่คนอื่น คือเราจะต้องปฏิบัติอย่างนี้นะถ้าสมมติว่าเราจะเกลียดใคร อย่างเกลียดทักษิณหรือเกลียดฝ่ายไหนตรงข้ามอะไรก็ตาม เราต้องเกลียดไว้เผื่อไว้ดีกันบ้าง อย่าเกลียดโกรธกันจนดีกันไม่ได้ เพราะความจริงๆเนี่ยบางทีเกลียดโกรธกันวันนี้ต่อไปวันหน้าดีกันได้สามีภรรยามาด่ากันรุนแรง สักไม่กี่วันอะไปนอนกันใหม่อีกแล้ว เพราะนั้นเกลียดใครก็อย่าเกลียดเต็มที่เผื่อไว้ดีกันบ้าง ถ้ารักใครก็อย่ารักมาก เผื่อมันมีเรื่องกระเทือนใจให้ต้องเกลียด ก็จะได้ไม่เกลียดกันรุนแรง อย่างเงี้ย จะเป็นการทำให้เราเช่นวันเนี้ยใครที่เกลียดพระพยอม ก็อย่าเกลียดมากเผื่อจะดีกับธรรมกายในวันข้างหน้าได้นะลูกศิษย์ธรรมกายและ ธรรมกายก็เหมือนกัน ถ้าเกลียดพระพยอมอย่าเกลียดมากและอาตมาก็จะไม่เกลียดทางนู้นมาก จะพูดตามเฉพาะเรื่องที่เห็นว่าจำเป็นและก็ไม่ได้คิดความเกลียดคิดว่าจะรักษาคำสอนศาสนาในมุมนี้ไว้ ในมุมเรื่องดับทุกข์มากกว่าบุญเนี่ย เอาไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีถ่วงดุลเอาแต่บุญบุญบุญแล้วบุญเอียงเลยเรื่องดับทุกข์ไม่มีเพราะพุทธเจ้าออกบวชเนี่ยอาตมาเชื่อไม่ได้ออกบวชแสวงหาบุญอย่างเดียวหรอกเพราะบุญหามาเยอะแล้ว หาทางดับทุกข์ พุทธเจ้าออกบวชเพื่อแสวงหาทางดับทุกข์เพราะฉะนั้นเรามาดับทุกข์ร่วมกันดีไหม ถ้าเกลียดพระพยอมก็เป็นทุกข์ พระพยอมก็บอกวันนี้ถ้าใครเป็นทุกข์เพราะพระพยอมเป็นเหตุพระพยอมขอโทษด้วยลูกผู้ชายชาติพระ แล้วก็ถ้าทางโน้นเกลียดโกรธ ยังไงก็ขออภัยนะ ถ้า ขออภัยไว ขอโทษไวให้อภัยเร็ว มีสิทธิ์ที่จะร่วมแรงร่วมใจกอบกู้พระศาสนาในช่วงวิกฤตได้ รีบขอโทษกันไวๆรีบให้อภัยกันเร็วๆอย่าเกลียดกันนานจนว่าไม่มีวันดีกันได้ เกลียดวันนี้เพื่อดีกันวันหน้าบ้างก็ได้เพื่อเอาเผื่อไว้นิดนึง ถ้าจะรักก็อย่ารักมากนะเผื่อมีเรื่องไม่ชอบใจวันหน้ามันจะได้ไม่ฆ่ากัน มันจะได้ balance ลงตัวพอดีเจริญพร